เก้าโอ้สองเจ็ดหก บาทบาทตัวนี้ก็
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีเอฟ
ตัวนี้ได้
ซี ทุกท่านนะครับ
ได้สอง
มาฟังความฝันพ่อล้ำฝันดีมากพ่อล้ำฝันดีมากทุกคนนะครับ พ่อล้ำฝันดีมากฝันว่า มีคนมาโยนระเบิดโยนจรวดใส่นะครับจรวดมาโยนระเบิดใส่ที่บ้านนะครับ ที่พ่อล้ำนะครับ จนย่านหมดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทำไปฟังดูความฝันของพ่อล้ำเป็นยังไงบ้างทุกคนนะตามไปดูฟังพร้อมกันอย่าลืมกดแชร์และกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมจากนั้นมีเลขสามตัวจัดเลขให้แบบเน้นๆเลยนะครับคุณทุกคนนะ
สวัสดีครับผม
ครับครับผม
ลองไปฟังพ่อล้ำครับพ่อล้ำพร้อมกัน
พ่อล้ำครับผมพ่อล้
ครับ
นะครับ
ำหรือว่าอาจารย์ล้ำ
อาจารย์ล้ำครับ
ผมก็
สวัสดีปีใหม่ครับ
ฝันว่าเขามาถิ่มระเบิดใส่แล้วเครื่องบินเต็มฟ้าเลยเด้
มันมันมันทุกคนเด้อบ่ได้ของขวัญน้ำข้าเจ้า
เครื่องบินที่มีประมาณจะเป็นเศร้าพุ่นละ
อืม ฝันว่าเครื่องบินมาถิ่มใส่
ครับบาดนี้มาถิ่มใส่เฮี้ยนนี่ล่ะ
ถิ่มระเบิดบ่ครับ
คือจังเฮี้ยนนี่ล่ะ
อืมเครื่องบินถิ่มระเบิดใส่
ระเบิด ครับแตกต้มต้มอุ้มมินาโมแลนบัดนี้ดีอยู่บัดนี้ก็ยังแตกต้มรุ่มใส่อยู่
อืม ครับผม
เครื่องบินเนี่ยมันหลายขั้นหลาย ส่วนซานส่วนซานกันอยู่จรวดนะ
อืม
ครับ
ครับ
ตายมันเขา ไอ้ ที่เอ็นล่างโลกว่าผมว่า
อืม
อืม
อุ้มหลานหน่อยนอนกอดอยู่สิยังถือกอยู่ยังแตกตุ่มตุ่มใส่อยู่
อืม
เป็นหู้ขึ้นเป็นหู้ขึ้นแล้วผมว่าเลขผมเข้ามาแล้ว
ครับผม
เลขครับผมเขียนไว้นั่นล่ะ
พอได้ตัวใดครับ
ครับ
ตัวนี้วะแม่นตัวเดียวกันบ่
ครับนั่นล่ะผมนี่แหละผมเสียงว่าตำรวจจับผม
อืมเสียงไว้
อืม
บาดผมก็เลยไปหอยไว้ก็มาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับผมโอ้นี่บ่พอ
ตำรวจมา
อ๋อ
นี่ครับมีเท่านี้ล่ะเด็ก
สี่สี่หกศูนย์หกห้าแล้วก็สองเก้าเจ็ดตัวเด่น
ผมบอกว่าค่อยเก่งคือเมีย ครับ
นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
นี่แหละผมเรียนตัวนี้แหละครับ
เอฟ ซี ท่านนะครับผม
เน้นตัวนี้
ครับนี่ตัวนี่ตัวร่องครับ
เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไลค์กดแชร์เลข
ครับ เพราะว่าผมเสียงแต่มือแรกตำรวจจับ มันมาขึ้นมัน ชิงบินถิ่มระเบิดมาเรื่องตึ้งตื่น
อืม
กว่านี้นะโม่ไว้ไปไหนยังบ่อยู่ยังแตกใส่อยู่
ค่ะต่ออารมณ์
อืม
ครับ
เราฝันเราก็บินบ่เป็นเนาะ
มีเท่านั้นนะ ผมจะสิว่าจังไดเว้าบ่ค่อยจริง
บัดนี้ บัดนี้พ่ออยู่ไสค่ะตอนที่ว่า
ก็คือยังอยู่เฮียนนี่แหละครับ
บ่
ถ้ามันเป็นป่าเป็นหยังไปแลนลี่นะคืออยู่ทงหน้าตรงหยัง
บ่เป็นป่า อืม ค่ะ
ลี่ป่าไม้ก็ยังหน่อยๆว่าระเบิดก็ตุ่มต่ำตุ่มต่ำ
อืม
ขึ้นเป็นหู้ม่อนหนึ่งขึ้นขึ้นคือยังเด็กศูนย์นี่ล่ะ
จ้ะ
อืม
ควรมันนั่น
ควรคือเป็นเลขศูนย์
เออตายแล้วมันก็มาเข้าดังเข้าปากเบิดตายแล้วบาดนี้มันเขาหลานหน่อยกอดแล้วก็ดี
แต่ว่าพ่อว่าเป็นหยังพ่อได้ฝัน
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าหันมันสิตายหันใจสิหลุดสิขาดตายนะแล้วหูเมีย
อ๋อ
อืม แล้วอายุพ่อเท่าไหร่ก็อายุพ่อเกี่ยวกับอายุไหม
เอออายุ
ผมหกสิบพอดี
หกสิบพอดี
หกศูนย์
ครับ
อ๋อบ้านเลขที่พ่อนี่
เลขที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ครับ
อ๋อก็ไม่แน่นะ ตก
ครับผมก็สงสัยแต่ว่าศูนย์หกนี่แหละ
ศูนย์หกกับ
ครับครับศูนย์เก้าอันเดียวข้างล่างเลขล่างเลยล่ะ
ศูนย์ ครับ
เพราะมันแตกใส่คักนะ
แต่ใส่คะ
แต่ว่าเลขว่านี่ผมเสียงมันกับตำรวจจับนะ
บ่
เลขนี้ได้มาจากไหนเสียงครับ
เลขตัวนี้ผมได้มือแรกผมก็ไปเขียนใส่หมอนไว้เลย
โอ้
คือตัวเก่าเนี่ยแหละ
ได้มา คือได้จากไหนจะได้ตัวเก่าฝันบอกเป็นฝันเลยจน
ครับฝันมาก็เลยเสียง
ฝันมาจากไหนที่แรกฝันมาจากไหนที่ได้ตัวเลขตัวนี้มา
ก็ ก็ฝัน เลขตัวนี้ก็ฝันว่าได้ขี้นั่นขี้นี่นะก็ตกหันตกนี่นะตกงัวตกกล้วยไปนะผมก็ตี
อ๋อ
งัวกล้วยเป็นซี่
อืมสี่สี่หก
เคยตี
ตกอืมตกลงไปก็
เคยตีเป็นเลขนี้มา
สี่สี่หกครับ ก็เลยไปเสี่ยงไว้บัด
เสียงไว้แล้ว
มากับฝันว่าตำรวจจับล่ะ
ตำรวจจับ
ครับ
อ๋อ
ฝันว่าตำรวจจับบัดนี้ผมก็เลยเอามาห้อยไว้นี่บัด
ห้อยไว้
เอามาห้อยไว้บัดนี้ก็เลยว่าฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
ครับตำรวจไอ้จรวดเนี่ยว่าว่าสันเป็น ว่าเป็นสีผุละ
ครับ
ทีมระเบิดเติมตามเติมตามแล้วก็แล่นกว่านี้นะโม่หมุนอยู่แล้วก็ยังถืออยู่
เสียงดังอึกกระทึกกันเนาะ
ครับผมเลยว่ามันเลขอยู่นี่แหละครับตัวนี้ล่ะ
อืม
ผมว่าเอาตัวอื่นดอกนี่นี่แหละ
วันนี้ไม่เอาตัวอื่น
ครับ นี่ตัวนี้ละเลข แต่ว่าตัวนี้ผมตัวนี้ นี่ก็ร่องนี่ก็ร่อง เอาสามคู่นะครับ
สามคู่ของพ่อล้ำนะครับ
ครับ นี่เท่านั้นเลย <coughs> หลายขั้นเนาะ
ครับ
จวดจ้าจวดจ้าไม่ได้จรวดเว้ย
จะรวดเลยบ่พ่อ
จรวดเป็นเศร้าแล้วเดี๋ยวก็ทั้งฝ่ายมันกำขมือเลยจรวด
บ่
มันก็ถิ่มลงมาเลย โอ้ผมว่ามัน คันมันถือสามตัวกับมันออกสามตัวก็จะเป็นตัวนี้แหละ
ตัวไหนก็พ่อ
เพราะมัน นี่ตัวนี้แหละ
สองเก้าเจ็ดนี่บ่
ครับนี่แหละครับมันออกสามตัวก็จะออกตัวนี้เลย
โอ้
ครับ
สองเก้าเจ็ดเนาะ
ครับเพราะว่ามันแลนเป็นริมเป็นริมมาเลยนะ
อืม
แล้วก็ทิมตุ้มตั้มตุ้มตั้มลง
ค่ะ
รี่ไปไหนก็ยังแตกใส่อยู่
โอ้
แตกใส่พ่อบ้างไหม
แตกเด่นมากจะควรจะยังเขาป่าเขาดังอย่าผ้าล้านหน่อยตายวันนี้แหละเขาล้างโลกตัวนี้วะ
คิดว่าเขาล้างโลกอืม
เขาล้างโลกว่าดีว่าปานไป แบบลบในทหารน่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ไปลบนี่แหละ
โอ้อันนี้เป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
ผมก็แล่นกอดกอดไปจริงๆยังเด่นตุ้มต่ำตุ้มต่ำโอ้ยผมยานตายไป
อืม
เอาไปควนเขาวันนี้ว่าตายแน่นอนเลยผมว่า
ค่ะ อันนี้เป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
ความฝันพ่อเมื่อคืนนี้นะครับ
ครับ แต่เรื่องหูเมียมันหันใจบ่ได้
โอ้
อืม
แล้วหูเมียเลย
ตื่นมาหายใจไม่ได้
ครับ
หายใจหมด
ควนเขาปากเขาดังมันหันใจบ่ได้ควนระเบิดน่ะ
อืม
มันหลายลูกหลายตึมตึมตึมเลย
ทีแรกนึกว่าไม่ใช่ฝันนึกว่าความจริงบอกพ่อ
ฝันยังหวัง
อ๋อ
มาก็เรื่องหูเมีย ว่าแม่นอีหลีสิเด้
อืม
เรื่องหูเมีย
ตื่นมาจักตีเท่าใดเนาะบัดนี้พ่อ
กับหลานหน่อย นี่แหละผมก็เอาตัวนี้แหละ
ว่าตื่นมาตีเท่าใดตีหนึ่งตีสองสินะ
โอ้ยแป๊บตีว่าไม่ตีสี่ตีสามตีสี่
จำได้บ่ บ่
ตีสามตีสี่นี่แหละ
โอ้
พวกนี้แหละ
เดี๋ยวว่าฝันก่อนสิแจ้ง
ตีสามตีสี่นี่แหละ ซ้ำแจ้งแล้วล่ะ
ครับเคยฝันจังซี่บ่พ่อแต่ก่อนเคยฝันไหมแบบนี้
ค่ะ
หมูกุเทียมันฝันก้อนสิฮอดตีหนึ่งตีสองเลย อันนี้แจ้งแล้วยังว่าผมฝันแล้วก็ลุกขึ้นบ่หลับเลย ว่ามันแม่นอีหลีเนาะควรนี่ยังเขาดังเบิดหันใจบ่ได้
ไปนอนรับต่อก็บ่หลับบ่
ผมก็เลยลุก ว่าผมบ่หลับอะลุกลุกขึ้นไปก็ไป หุงเขาหุงหยังเลยว่า
ครับพ่อล้ำฝันแปลกๆนะทุกคน
โอ้ยบ่เคยพอเคยเห็นหยังมาแบบ
ค่ะเมื่อยบ่ค่ะบัดนี้ฝันยามมื้อเช้าตื่นมาเมื่อยบ่
เมียหันใจบ่สะดวก
โอ้
ขัดขัดเลย ยังว่าโอ้ยคักยังว่าผมว่า
ค่ะ
อุ้มหลานน้อยกอดอยู่ไหนกัน ขวนนี่โอ้ยขึ้นเป็นหูคุณก็เลขศูนย์นี่ล่ะ
ค่ะ
ขวนนั่น
วันมันนะใหญ่บ่พ่อ
มันหมุนจังซี่น่ะใหญ่
จ้ะ
ต้มอยู่ว่าผมก็หมุนอยู่พุ่นต้มอยู่ว่าผมก็หมุนกอดไว้ มันก็แตกมากควนมาเข้าดังที่มัน
ตุ่มมายามใดสิเป็นเลขศูนย์ตลอดเลยบ่หรือจั่งใด
แม่นเป็นลูกศูนย์ล่ะ
โอ้
ม่นลงคงคงไม่ควรมัน
ค่ะ
ตกมาเป็นเลขศูนย์
แต่แต่ว่าม่นมาหาม่นมันต่ำๆมันก็มาหาบัดมาหาผมอะ
มาหาพ่อ
เออบัดหันใจบ่ได้ที่ว่าสิผมเมีย
โอ้
ตายเขามาล้างลูกตัวนี้บอกกับหลานน้อยเขากอดมันไว้ นั่นล่ะ
อายุหลานน้อยนี่
หลานน้อยก็สี่ปีกว่า
สี่ปีกว่าเนาะน้องแตงโมเนาะค่ะเนาะ
น้องแตงโม เขาถามมัน
เอาน้องนโม
นี่เฮียนเฮียนนี่เขาถามมันเขา
น้องนโม
ได้สองเก้าศูนย์บ่สองศูนย์เก้า
ค่ะ
บาดไปเฮียนนั่นเขาเจ้าถือสามสี่ร้อย มันไปบอกศูนย์เก้าตัวเดียว
โอ้ พี่
เขาเจ้าก็ถือสามสี่ร้อย
แสดงว่ากลับมาอีกแล้วตัวน่ะ
อีนโมเว้า
เนาะ ตะกี้
คันคันผมบ่เขาอีนโมเขาแต่เงินไหล
ค่ะ
โอ้ผมว่ามันชวนกัน
งวดนี้น้องบอกบอกบอก
บ่บ่ท่านได้บอก
อืม
ว่านี่ <coughs> แต่จึงจึงว่าผมว่าห่วยเลขนี้ยังที่ออกตัวตัวเก่าแต่มันก็ออกอีหลีมา
อันนี้เป็นความฝันของพ่อเนาะ ค่ะ อายุพ่อหกศูนย์
ครับผมหกสิบพอดี
เป็นเก้าศูนย์ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับนั่นแหละ
ค่ะ
ก็อย่าลืมบ้านเลขที่กับอายุพ่อเนาะ บ้านเลขที่อะไรบ้านเลขที่พ่อเนาะ
มันเลขที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะครับคนลืมด้วยนะครับ
หมู่สิบสอง
หมู่สิบสอง
สิบเจ็ด
อืม
เท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ใจสิขาดเราได้ควนเขาไหล
โอ้ใจสิขาด
ครับนั่นแหละ ตายเดียมันหันใจบ่ได้
ค่ะ
ควนมันเป็นซ้อเป็นซ้อมาเลย
ค่ะอยู่แล้วคือเมื่อละก็ ตื่นมาเนาะ
เนี่ยตื่นบ่หลับเลย
ค่ะ
มันก็แจ้งพอดีที่
อืม
นั่นล่ะ
พ่อตีว่าเป็นฝันดีบ้างสิ
นะ
ฝันดีบ่คะตอนนี้ พ่อว่าเนี่ย
แล้วผมผมก็บ่รู้จักแล้วบ่เคยว่าว่าพันไปรบปานนี้ก็ยังไปรบนี่เนาะ
ค่ะ
ที่บินเป็นสิบเป็นเศร้าจาจีจาจี ผมก็ย้านพวกไงที่จะว่าบอกลูกว่าโอ๊ยเขาล้างโลกว่าตายแน่นอนวะ
อืม
บ่เหลือดอกว่ามันหันใจบ่ได้เนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะมีเท่านั้นล่ะพัน
อืมค่ะค่ะ
แต่บ่มีตัวอื่นดอกมีตัวเก่านี่ล่ะ
สามีตัวนี้เนาะ
ตัว ตัวตัวเดียวนะ
ครับมีตัวนี้ล่ะ
พ่อหันมาพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆนะคะ
อืมแต่มันลงล่างเขาก็เอาตัวนี้หมุนขึ้นลงลงแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ศูนย์หกแม่นบ่
ค่ะ
มันลงล่างกับศูนย์เก้าแม่นบ่
ครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับก็พ่อล้ำนะครับอาจารย์ล้ำก็ฝันดีมากครับ ฝันว่าเขาโยนระเบิดใส่บ้านนะครับใส่เจ้าของนะครับ จนหายใจไม่ออกนะทุกคนนะครับตัวเลข
นี่ล่ะว่าได้เขียนไปติดเอ่อก็สิเอาไปติดตัว
หลังจากที่
ตำรวจจับผมก็เลยเอามาติดไว้
อ๋อ
มาติดไว้มันจรวดมาเป็นสิบเป็นเศร้าคันนะ
มาปิดไว้จากสี่
ผมว่าเน้นเลยได้ที่สุดเน้นเลย แต่ว่า
อืม
ตัวนี้ที่ลงล่างว่ะ
ครับ เขาเต็มเต็มนะ
ไม่ตำรวจจับ
เขียนตัวเลขไว้แล้วนะครับฝันแบบนี้แสดงว่าน่าจะเลขน่าจะ
ก็เลยเอาไปติดต้นไว้
นั่น
เข้า 3 ตัวตรงนะครับ
โทษ
อาร์ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูด้วยนะครับ
ใช่ อันนั้นท่านโดนหมดตัว
อายุของพ่อก็หกสิบพอดีนะครับบ้านเลขที่ก็
ท่านงวดว่าหัน
หนึ่งเจ็ดนะครับไปลองดูนะครับใครชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านได้สำหรับ
งวดว่าหัน งวดผมถือว่าหันบ่ได้ออก
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
อะไรสองหกหนึ่งแล้วก็
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับ
สองศูนย์เก้าเนี่ย
แอดจะตามให้ทุกงวดนะครับสำหรับคุณผู้ชมสำหรับงวดนี้ได้มาตามแล้วนะครับพ่อล้ำคนฝันแม่นนะครับ
ตัวเก่า ผมก็บ่ได้ออก
นะครับก็สาธุสาธุเฮงปังๆทุกคนนะครับลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม